สวัสดีรอบบ่ายนะจ๊ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่นัทมีตับ มีหมู มีผักนะ เอฟ ซี เมนูนี้จะทำอะไรกินเนาะ รอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีไข่ช่องหน่วย เอ๊ะพี่นัทจะทำอะไรเนาะนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเด้อ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้ว พี่นัทก็จะใส่ เอ่อ หมูสับนะลงไปเพื่อทำให้น้ำซุปเรานัวนะคะ เอฟ ซี นี่พี่นัทจะทำอะไร วันนี้เราไม่ต้องออกไปกินข้างนอกนะคะ เอฟ ซี นี่ไอ้หนูทำอะไรให้ไอ้กินรู้ไหม รู้เปล่า ทำอะไรให้ไอ้กินนะนี่ต้มไป เคี่ยวไปสักพัก นี่เมนูของเราวันนี้ เอฟ ซี ไม่ใช่เส้นมาม่าจ้ะ เส้นเล็กนะคะ เอฟ ซี อันเมื่อกี้นี้พี่นัทก็ต้มน้ำซุปนะคะ เอฟ ซี นี่ ต้มให้มันหอมนะคะ เคี่ยวหมูให้มันเปื่อยไปเรื่อยๆนะคะ เร่งไฟน้อยหนึ่งนะ แล้วก็ช้อนฟองออกเช่นเคยนะ นี่ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องใส่เยอะเด้อนะคะ เพราะว่ามันจะมีเครื่องปรุงนะคะ ของเขาอยู่แล้วเนาะ เราก็ตักนะ เอาออก น้ำได้ใส นี่ นี่ อืม นี่ที่ตักออก นี่เนาะที่ตักออกนะทำให้น้ำซุปมันซุป แล้วเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูมันเปื่อยนะคะ แล้วก็น้ำหมูมันออกมาได้หวานนะ อร่อย ก็เหมือนต้มก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เอฟ ซี แต่ไม่ใช่มาม่าจ้ะนะ เลิกกินแล้วมาม่า เบื่อ หันมากินเส้นเล็กเด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่เส้นเล็ก มีขายทั่วไปในเซเว่นนะ โฆษณาไม่เข้า เซเว่น โฆษณาไม่เคยเข้า ซื้อของแต่เซเว่น กินสลายก็เว้น เว้นไม่เคยให้ค่าโฆษณา แต่ก็ยังโฆษณาว่ามาเซเว่น อืม นี่หิวอะไรก็แวะมานะคะ เอฟ ซี นี่เราจะซอสฟองออก นี่ให้มันน้ำใสๆด้วยนะครับ เราก็จะ นี่ เส้นนี่ใส่ที่หลังสุดนะคะ เอาให้หมูมันเปื่อยนะคะ ก่อนเนาะ นี่เขาหลังจากไปช่วยเขายกปูนมา ไม่กี่ถังหรอกนะ หมดแรง นี่กับข้าวเราง่ายๆ นี่ พี่นัทไม่ได้ถ่ายเอ่อเวลาทำกับข้าว เอฟ ซี ดูกลัว เอฟ ซี จะเบื่อนะแล้วก็เนี่ยแหละต้มมาม่าต้มเออวันนี้ไม่มาม่าเด้ต้มเส้นเล็กนะทำนู่นทำนี่กินนะคะสองคนง่ายๆสองตายายนะคะ เพราะเรากินกันสองคนนะคะไม่ไม่ต้อง อะไรเลยเยอะแยะมากมายเมื่อกี้เออลุงพรก็มีกับข้าวมานะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็ไปซื้อนะคะกับข้าวให้ลุงพรนะคะไหนลุงพรไม่มีกับข้าวเราก็ไปซื้อกับข้าวให้ลุงพรกินแค่นั้นเอง อ่ะเสร็จแล้วต้มไปเห็นไหม น้ำเริ่มใสแล้วเราก็จะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ช้อนฟองออกให้หมด นี่ นะ เป็นน้ำซุปใสๆนะ เหมือนเราต้มก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ต้มไปเราไปปรุงข้างนอก เนาะ หลังจากเราเคี่ยวน้ำซุปไปสักพักหนึ่งแล้วเด้อนะคะ เอฟ ซี เด้อ เราก็จะใส่ผัก นะ นี่ ผักที่เราใช้ก็คือผักคะน้า ใส่ลงไป นี่ มีน้อยใส่น้อยมีเยอะใส่เยอะนะคะกินผักแล้วจะแข็งแรงนี่ นี่ ใส่ผักลงไป อืม เห็นไหม นี่ หลังจากที่เราต้มไปสักพักนึงเนี่ยเมนูง่ายๆ สำหรับมื้อบ่าย เอฟ ซี ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวบ่ายรวมกัน พอเดือดแล้วเราก็จะใส่ไข่นี่เห็นไหม มันเป็นเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยเห็นไหม อืม เสร็จแล้วเราก็ จะใส่ไข่จ้า ไข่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  วันนี้ไม่มีอีเป็ดเด้อไม่มีไข่อีเป็ดนี่เราใส่ไปเลย เพราะน้ำมันร้อนอยู่แล้ว นี่ อยู่ คนละหน่วยให้ไม่ทะเลาะกันนะ เสร็จแล้ว ถูกหลักโภชนาการนะต้มไปอีกสักพักหนึ่งนี่จ้าเราจะใส่เส้นเล็กนี่นะเส้นเล็ก นี่เราจะต้มไปก่อน ไทยอุดรทำคลิปอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะใส่ไม่งั้นเส้นมันจะอืดนี่ นี่แหละ อาหารเย็นนะ เอฟ ซี เรียบร้อยนะคะ ต้มมาม่าเอ้ยไม่ใช่ต้มเส้นเล็กนะคะ เอฟ ซี อืม ให้เขาเดือดก่อนเราจะใส่เส้นลงไปนะคะ นี่ให้เขาเดือดก่อน นี่นะจ๊ะ กินไหนจ๊ะ นี่นะจ๊ะ วันนี้ไทยอุดรคุณเลิกกินมาม่า คุณมากินเส้นเล็กแทนแล้วกัน นี่ใส่ลงไป นะคนละห่อ นี่ เสร็จแล้วจ้านะคะ ใครอยากกินก็ไปเว้นเด้อนะคะ เอฟ ซี นะ เส้นเล็กจ้า เส้นเล็กน้ำมาแล้วจ้านะคะ แค่นี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว หมูเส้นเล็กนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ พร้อมไข่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มา เอาถ้วยมาเร็ว เร็ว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 นี่ ให้มันเปื่อยสักพักหนึ่งแป๊บเดียวมันก็เปื่อยเลยนะคะ เอฟ ซี เด้อนะคะ มากินเตี๋ยวกันเด้อนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคลิปทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้พี่นัทด้วยค่ะ มากินเตี๋ยวกันเด้อ สวัสดีครับ อืม เห็นไหม โอเค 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 บ๊ายบาย